เห็นนิดเดียวก็จะตายเห็นข้างหลังก็ยังหล่อเหลา ลูกไร ลูกชายพี่ฝ้าย วันนี้นะคะพบกับช่อง Lady Gunny อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาเปิดมิติใหม่ค่ะน้องๆเราจะไม่ได้มารีวิวอะไรการเรียนหรือว่ามีแบบความรู้อะไรมากนะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำคลิปตามความฝันของเพื่อนพี่เองนะคะ ก็คือพี่ฝ้ายนะคะ from um China <laughs> ที่ความฝันของพี่ฝ้ายซึ่งเป็นติ่ง NCT ใช่ไหมคะ เราเรียกว่าอะไรนะ NCTzen ใช่ไหม
ใช่
อ่าก็คือพี่ฝ้ายเนี่ยได้หล่อหลอมพี่นะคะ โดยการที่ให้พี่นั่งดูคลิป NCT นะทั้งวันทั้งคืนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำตามความฝันก็คือการทำคลิป reaction <laughs> ใช่เราก็เลยจะมาทำคลิป react คลิปแรกของช่อง Lady Gunny
มา
ไปค่ะ ดูค่ะ
อืม
เออแล้วนะคะ เออ เจโน่
เจโน่หลด
สีผมคือไม่ไหวแล้วเอเจโน่ ตายเลย ตายเลยจ้ะแม่ เออ
อืม
เออ สุดยอดหล่อเออเจโน่ผมสีน้ำเงินสุดปัง
เออมาร์กหล่อมาก
นี่ใช่ไหม
เป็นมาร์กเลย มาร์กเรียกคิว
เออ
อืม
เป็นเป็นใช่ปะ
เออเต็นเต็น
ทรงผมแบบกิ๊บเกร
อืม
โอ้
เสียงเพราะ
ลองพอมาก โอ้ยเจโน่ไหนอ่ะ โอ้โอ้
อืมอืมอืม
เห็นนิดเดียวก็จะตาย เออ เอ ไอ มา น้องเต้น
เอ้ย
เออเออ
จระเข้เด่นมาก
เออ เออ ต้องเอียงด้วยอ่ะ กลายเหมือนอยู่ใน เอ็ม วี เออ น้องเคก็เต้น
มันไดโนเสาร์
เอาไดโนเสาร์ ไม่ใช่น้องเค ไดโนเสาร์ อ้าย หัวน้ำเงิน ก้อนตีถึงใจจะตาย
หรอ
หัวใจสิวาย เออเออโอ้
อืมอืม
เห็นไม่ได้แล้วค่ะท่านผู้ชม
มาร์กหล่อมาก
โอ ยหล่ออ่ะ
เพลงมาค่ะเพลง
เออ ไดโนเสาร์ก็มา
อืม
เรามาเม้นกันไหมคะว่าไดโนเสาร์หรือว่าจระเข้
จินมินน่ารักอ่ะ จินมินน่ารักมาก
อุ้ย เฮ้ยไม่ไม่ไม่ หล่อ เจโน่ เรียกรถโรงพยาบาลพระรามเก้า
ไม่ใช่เจโน่อย่างเดียว
หล่อรังกิน
รอหมด
คอสตูมเยอะนะทีนี้
อืม จัดเต็มทุกชุดค่ะ
ก็คือท่านี้เหรอ
อืมชอบชุดแดงอ่ะสวยอ่ะ
เออ อ๋อนี่ไง here we go here we go
อืม
เออ เอ ไอ ก็มา อืมโอ๊ย เห็นแค่เสี้ยววินาทีก็จะตุยเออ
เออ
มาแล้วเสียงแบบว่าสุดปังอะโทเรเย่
มา
มาแล้วน้องเตน เออ เออ โอ้ชอบผมอ่ะผมปังนะ
เออ โอ้เสียงสูงครับ
เอ้ย
โอ้มาร์คแบบสุดใจไปเลยค่ะ
อ๋อ
เออสโลว์
เออ
อยากเป็นไดโนเสาร์ค่ะ
ไดโนเค
เป็น
เออเออเป็นแบบว่าปังมาก
อืม
โอ้ยเห็นข้างหลังก็ยังหล่อเหลา เห็นเจโน่จำใจไม่ได้จริง
เอาจริง
มาเอ้ยต้องดูโอ้
อืมอ้า ลูกไร
ลูกชายพี่ฝ้ายนะคะ เอา
ไปแล้วลูก
ไปแล้ว
ลูกจะไป
จบอุ้ยอุ้ยอันที่สองของเจโน่นี่นี่นี่
อันนี้ teaser
อยากดูต่ออ่ะมันยังไม่มีใช่ปะ
ใช่
โอเคค่ะจบแล้วนะคะสำหรับ React นะคะเออถ้าพี่เผลอพูดคำหยาบก็ขอให้น้องๆนะคะที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะมันคือแบบว่า
เผลอไป
เออเผลอไปนะคะอันนี้คือตัวตนที่แท้จริงของพวกเรานะคะไม่ได้เฟกนะคะน้องๆก็คือถ้าอยากรู้ว่าตัวตนพี่เป็นยังไงก็คือไปดูคลิปเอ่อนักบาสนะคะนวัตกรรม <laughs> ก็ไม่ต่างอะไรจากนี้เท่าไหร่ตอนนี้ก็คือพูดมากไม่ได้นะคะเพราะว่า
เจ็บคอ
เจ็บคอค่ะ กรีดแรงมากก็คือสงสารคนห้องข้างๆมากค่ะ ค่ะสำหรับเอ่อ เอ่อแฟนๆ NCT นะคะก็อย่าลืมไปดู เอ็ม วี นะคะก็คือ
ซื้อบั้มด้วยนะจ๊ะ
เออซื้อบั้มนะคะพี่ฝ้ายเนี่ยคือที่จริงเขาอยากไปคอนใช่ไหม
ใช่แต่ว่าโควิดตือเปอร์
เออนั่นแหละ แต่ว่าเราเป็นแฟนคลับเราก็ติดตามผลงานศิลปินต่อไปนะคะ ถ้าเอ่อน้องๆคนไหนชอบนะคะ ก็บอกเอ่อสามารถแบบคอมเมนต์อะไรกันได้นะคะ ติชมได้เลย เพราะว่าอันนี้ก็คือคลิป react ซึ่งจริงๆ พี่ไม่ได้คิดจะทำนะคะ แต่ชีฟ้าบอกว่า NCT จะออกเพลงใหม่วันนี้ แล้วนางก็มานอนห้องพี่พอดีนะคะ ก็เลยแบบเออลองทำดูอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้ช่อง Lady กันนี้ด้วยนะคะ ถ้าน้องๆอยากเม้าท์มอยนะคะ เรื่อง NCT นะคะ ก็คือพี่ฝ้ายเนี่ยเป็นติ่งมานานนะคะ ไปพูดคุยได้เดี๋ยวพี่จะทิ้ง ไอ จี ไว้ตรงนี้นะคะ ไอ จี พี่ฝ้ายนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย